Salmon Podcast มันสดอร่อย
Wonderfool
อัศจรรย์ความโง่ เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wonderfool อัศจรรย์ความโง่
เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์ค่ะ
วู้ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ 9.3 แล้วนะคะ
ใช่แล้วก็
ของน้องเต็มนี่เองไอ้น้องเต็ม
เป็นเรื่องของน้องแต้ม <laughs> โอเคไม่รอช้าเนาะอันนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายของหมวดพฤติกรรมคนกันแล้วเนาะแต่ว่าไม่แน่บางคนอาจจะมาฟัง EP นี้เป็น EP แรก
อ่า
ก็อย่าลืมไปฟัง2 EP ก่อนหน้านี้ด้วยเอ้ย2 part 2 part ก่อนหน้านี้
ใช่เพราะน่าสนใจ อ่า
ก็คำถามของเราเนาะมาจากชีวิตประจำวันของทุกคนโดยเฉพาะนักศึกษาปี4ที่ต้องทำวิจัยอย่างพวกเราใช่ไหมวิวัน
<laughs> ร้องไห้
เฮ้ยรู้สึกโดน exclude
ตอนนี้พลอยโดนคัดออกไป
ออกจากแก๊งเราไป
คนเรียนจบแล้วเนาะ
เออ
เรียนจบ ก็นั่นก็คือเรื่องการหาวนั่นเองเพราะว่าแบบนักศึกษาปี4ของเราก็ต้องแบบอดหลับอดนอนอะไรอย่างนี้หรือต่อให้ไม่อดหลับอดนอนก็หาวอยู่ดี
ใช่
หาวอยู่ดีขอมีส่วนร่วมด้วย
เออ
ได้ <laughs> แล้วแบบว่าทุกคนเคยสังเกตกันไหมว่าบางทีที่เราหาวอ่ะเราไม่ได้หาวคนเดียวเพราะว่ามันมีคนอื่นแบบคนรอบข้างอะไรเงี้ยเขาก็หาวตามเราหรือบางทีเราก็ไปหาวตามคนอื่นด้วยเหมือนกัน
<laughs> ได้ อืม จริง
คำถามใน part นี้ของเราก็เลยเป็นเรื่องของทำไมคนเราถึงหาวต่อกัน
อืม
อันนี้อยากถามทั้งสองคนก่อนว่าคิดว่าเป็นเพราะอะไรทำไมคนเราถึงหาวต่อกัน
อาจจะเป็น อารมณ์แบบพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่าเช่นสมมุติว่าเราเวลาเราอยู่ใกล้ๆใคร แล้วแบบร่างกายมันอาจจะแบบเฮ้ยอยาก ขยับตามอยากหาวตามอะไรอย่างงี้
อยากมีความแบบเชื่อมสอดคล้องอะไรอย่างงี้
มีความแบบซิงค์อะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนเวลาเราร้องเพลง แล้วเรา
อ๋อใช่ก็จะมีแบบร้องตามอะไรอย่างงี้
เออแบบว่า
แล้ววิวันคิดยังไงกับเรื่องการหาวต่อกัน
ก็ เราแอบรู้สึกว่าอาจจะ เกี่ยวกับความง่วงที่ซ่อนอยู่ในตัวเราตลอดเวลา
ความง่วงที่ซ่อนอยู่
อารมณ์เหมือนแบบความมืดที่ซ่อนอยู่ในใจอะไรสักอย่าง
<laughs> แบบเวลาเราแบบเห็นแบบพลอยหาวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเราก็แบบว่า อาจจะแบบเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยเราก็
อ๋อเอ้ยอันนี้ make sense
ง่วงเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะหาวด้วย
เออจริงอาจจะเป็นการเตือนร่างกายอย่างหนึ่ง
<laughs> อ่า
เราก็คิดคล้ายๆนี้เหมือนกันคือเราคิดว่า บางทีการหาวต่อกันมันอาจจะเป็นความบังเอิญเพราะแบบเราอาจจะง่วงอยู่แล้วอะ
เออ จริง
แล้วพอเหมือนมันมีแบบสิ่งเร้ามากระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบหาวด้วยก็ได้วะ
อืม
<laughs> แล้วก็หาวเลย
<laughs> เออ
แต่จริงๆอันเนี้ยมันมีคำตอบที่แบบจริงจังมากๆเป็นแบบว่าด้านแบบวิทยาศาสตร์ด้านจิตวิทยาอะไรอย่างงี้เลย
อืม โห
อันนี้ก็คือเราเอาข้อมูลมาจาก BBC ไทยเนาะเขาบอกว่ามีทีมนักวิทยาศาสตร์จาก Nottingham เนี่ยเขาพบว่าการหาวต่อกันมันเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการสั่งการของ cerebellum
คืออะไร <chuckles>
<laughs> Cerebellum มันก็คือสมองที่เป็นส่วนควบคุมการเคลื่อนไหว
อืม
อันนี้น่าจะแบบว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้นเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์เสียงสะท้อนหรือว่า Echo Phenomena มันเป็นพฤติกรรมการเลียนแบบคำพูดหรือว่าการกระทำของคนรอบข้างที่แบบเราทำโดยอัตโนมัติขึ้นมาเลยอันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่พลอยพูดเมื่อกี้ว่าแบบเป็นพฤติกรรมการเลียนแบบอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ งานวิจัยอันนี้แต่มันมีอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือเป็นงานวิจัยเชิงชีววิทยาวิวัฒนาการเขาพบว่าการหาวต่อกันอ่ะมันจะเกิดขึ้นในสัตว์สังคมเท่านั้นเพราะว่า
อืม
อย่างมนุษย์อย่างเงี้ยก็เป็นสัตว์สังคมถูกไหม
อืม
คือสัตว์สังคมมันต้องคอยปรับพฤติกรรมหรือว่าทำอะไรบางอย่างก็ตามให้เหมือนกันแล้วก็มีความสอดคล้องกันกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคนที่เป็นคนเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นชอบรับรู้อารมณ์ความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เกิดการตอบสนองความต้องการซึ่งก็คือการเลียนแบบพฤติกรรมลองนึกง่ายๆก็คือแบบ
อืม
อย่างบางคนก็จะมีนิสัยชอบเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืม
เราจะได้รู้ว่าเวลาคนที่เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเขาจะรู้สึกยังไง คนส่วนใหญ่เขาก็เลยหาวต่อกันเป็นเรื่องปกติ มันเกิดขึ้นจากอะไรแบบเนี้ยแบบเป็นเรื่องของแบบในจิตใจด้วยในเรื่องของสมองด้วย
โอ้โฮ อ
อืม
แต่จะบอกว่าการหาวต่อกันอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนอันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์วงใน
า
.com เนาะก็คือถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะหาวต่อจากคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันในกลุ่มเดียวกันหรือว่าคนใกล้ตัวของเรามากกว่าเพราะว่ามันจะมีความแบบความสนิทหรือว่าความคุ้นเคยอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้วการหาวต่อจากคนแปลกหน้ามันก็เลยแบบอาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าบางทีแบบเราเดินไปตามถนนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเราเห็นคนหาวเราก็ไม่ได้ไปหาวตามเขาแต่ว่าถ้าเรานั่งอยู่กับเพื่อนเป็นกลุ่มแล้วถ้ามีคนนึงหาวขึ้นมา
อืม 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 จริง
เราก็อาจจะหาวตามอะไรอย่างงี้ เมื่อกี้วีวานหาวปะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือฟังเรื่องการหาวแล้วก็เลยหาวตามใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ๆ
<laughs> แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้คือกลุ่มคนที่มีอาการทางจิตเวชหรือว่ามีอาการทางเกี่ยวกับออทิสติกอะไรอย่างเงี้ยนักวิจัยด้านจิตวิทยาเขาค้นพบว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะไม่ค่อยมีพฤติกรรมการหาวต่อกันมากเท่าไหร่เพราะว่าการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างแล้วก็ระดับความเข้าใจผู้อื่นเขาจะอาจจะน้อยกว่าบุคคลทั่วไป ก็เลยเป็นเรื่องของแบบสังคมเรื่องการเข้าสังคมอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม อืม
แล้วก็เราขอย้อนกลับไปที่สมองส่วน cerebellum ที่เมื่อกี้แบบทุกคนอาจจะแบบงงๆกันนิดนึงเนาะคือ cerebellum เนี่ยมันเป็นสมองส่วนเล็กๆที่รับรู้ข้อมูลแล้วก็สิ่งเร้าต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราโดยมันจะรับรู้จากระบบประสาทกับไขสันหลัง จะบอกว่าสมองส่วนเนี่ยไม่ได้มีแค่ในมนุษย์ด้วยนะ แต่ว่ามันมีในสัตว์ด้วยแล้วทุกคนลองคิดตามดูว่าสัตว์บางชนิดมันก็มีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็มีพฤติกรรมบางอย่างที่คล้ายกับมนุษย์เหมือนกัน
อืม
นึกออกไหมว่าแบบมีสัตว์อะไรที่แบบมีพฤติกรรมคล้ายมนุษย์
ลิง
ใช่ ถูกต้อง
เฮ้ยจริงเหรอ
อย่างเดียวเหรอ
<laughs> มีอันเนี้ยที่เรา search มาคือมันมีหมากับลิง
อ่านึกว่ามีอย่างเดียวแล้ววีวันตอบถูกพอดี
อื ม เฮ้ยเก่งไปแล้วป่ะ
คือแบบเกินไปไหม
เอ้ย
เก่งสุดๆทีเนี้ยเราก็เลยเกิดคำถามต่อว่าถ้าสมมติว่าคนหาวต่อกันได้อะแล้วสัตว์สามารถหาวต่อจากคนหรือคนสามารถหาวต่อจากสัตว์ได้ไหมอันนี้แบบอยากถามสองคนก่อนว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้คิดว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ปะ
<chuckles> อืม
คือเคยเห็นคลิปที่แบบแมวสองตัวหาวต่อกันอะ
อืม
คือเห็นแค่สัตว์กับสัตว์อะแต่ว่าไม่เคยเห็นว่าแบบคน มันจะสามารถไหมแต่คิดว่าสามารถนะเพราะว่าเราก็เป็นสัตว์สังคมเหมือนกันไง
เออแต่
นำความรู้ที่ได้มาใช้ให้เป็นประโยชน์
เออแต่เราก็เคยนะแบบหาวต่อแมวอะ
เอ้ย หรือว่าความจริงแล้ว
<chuckles> แบบ
วีวันนั้น
<laughs>
เป็นแมว
เมียวเมียวไม่ใช่ไม่ได้แต่ว่าแบบก็เคยเหมือนแบบเอ้ยเล่นกับแมวอยู่อะไรเงี้ยแล้วแมวก็หาวแล้วเราก็เลยแบบหาวด้วยก็ได้อะไรเงี้ยเออหรือว่าเป็นเพราะง่วงตลอดเวลาก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นอนน้อยแหละ
ใช่ จริง
โอเคข้อมูลต่อไปนี้ที่เราเอามามันจะมาจากเว็บไซต์ไทยแวร์เนาะ
อืม
ขอตอบก่อนเลยว่า คนกับสัตว์สามารถหาวต่อกันได้จริงๆ
เฮ้ย
ถือว่าเดาอย่างมีหลักการ
ตอนนี้พลอยแบบว่าพลอยยืดแล้วเชิดแล้ว
เออไหลนี่หืมสูง
เออ <chuckles>
คือการหาวต่อกันมันไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เท่านั้นแต่ว่ามันก็เกิดระหว่างมนุษย์กับสัตว์ได้ด้วยเนาะอันนี้ค้นพบโดยงานวิจัยของคณะจิตวิทยามหาวิทยาลัยเบิร์กเบกคือพวกเขาทดลองด้วยการที่เอาหมาทั้งหมด29ตัวมานั่งมองคนหาว
โห
ลองนึกภาพเอาหมา
มันน่าจะตลกตลกดีนะ
ใช่เอาหมามาแบบนั่งเรียงกันแล้วก็ให้ดูคนคนนึงหาว
โห
และไม่ใช่การหาวแบบธรรมดาเป็นการหาวแบบมีเสียง
โห
แบบ ฮ่าว อย่างเงี้ย
เออนึกออกนึกออก
ฮ่าวอย่างเงี้ย
โห
แล้วไม่ใช่แค่นั้นคือไม่ใช่ว่าแบบเอาหมามานั่งเรียงกันมองดูคนหาวแบบมีเสียงแต่คนที่หาวอ่ะเขาสบตาหมา ไปเรื่อยๆแบบทุกตัวทุกตัวพยายามแบบมี eye contact กับหมา แล้วผลก็คือมีหมาหาวตามจริงๆคือมีหมาทั้งหมด29ตัวใช่ปะ
อืม
มีหมาที่หาวตามอ่ะ21ตัว
โห
แป๊บนึงอันนี้ข้องใจว่าเขาต้องหาวถึง29ครั้งเลยเหรอ
<laughs> เขาอาจจะแบบหาวไปเรื่อยๆหรือเปล่าแบบว่าหาวแล้วก็เว้น
แกล้งๆหาวอย่างงี้เหรอ
อ่า
แบบว่าอยู่ๆก็หาวขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีหมาหาวตาม
เออ เออ
แล้วคือ21ตัวเรารู้สึกว่ามันเป็นจำนวนที่เยอะมาก
เยอะใช
จริง่
ถ้าเทียบกับหมาทั้งหมด29ตัว
จริง
มันเกือบจะแบบ
ทั้งหมดเลย
ใช่ แล้วการหาวต่อกันเนี้ยมันก็ จะเกิดขึ้นในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตามความเข้าใจของเราก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังอ่ะจะถูกสั่งการด้วยสมองส่วนซีรีเบลลัมที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันก็จะมีความอ่อนโยนมีความเข้าอกเข้าใจอย่างเช่นหมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปที่แบบว่าเหมือนเรานั่งร้องไห้อยู่แล้วคนที่เลี้ยงหมาก็แบบเข้ามาปลอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบเห็นได้ชัดขึ้นว่าหมาเป็นสัตว์ที่มีความอ่อนโยนแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจจริงๆ
อืม อืม อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็สอดคล้องกับพฤติกรรมการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นการเอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรเงี้ยจนมันเกิดเป็นพฤติกรรมเลียนแบบแบบที่เราพูดไปตอนต้น
อืม
นี่ก็เลยเป็นคำตอบของว่าทำไมคนเราถึงหาวต่อ อืม
คือมันไม่ใช่แค่แบบที่มันแบบใส่ใจกัน
โอ้
ใช่
แล้วแบบบังเอิญก๊อปปี้มาโดยที่ไม่รู้ตัวคือมันรวมไปถึงแบบสัตว์เลี้ยงที่เรารักแล้วก็ สัตว์ที่รักเราด้วย
ใช่
เออ
น่ารักมากเลยเนาะ <giggles>
เอ้ย so cute
แต่จะบอกว่าคือทั้งหมดที่เรา search มามันเป็นผลจากงานวิจัยแล้วก็การตั้งสันนิษฐานเนาะมันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่แน่นอนหรือว่าแบบยืนยันได้ 100% ว่าการหาวเป็นโรคติดต่อหรือว่าเป็นพฤติกรรมที่มันจะเกิดขึ้นแบบต้องเกิดขึ้นกับทุกคนหรือว่าเกิดขึ้นกับคนบางกลุ่มเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือการหาวมันเป็นเรื่องปกติ ทุกคนแบบสามารถหาวได้ถ้ามันแบบไม่ได้บ่อยจนเกินไปเนาะแต่ว่าคือเราคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือการพักผ่อน
อืม <laughs>
<laughs> การพักผ่อนแบบสำคัญจริงๆ
จริง
จริงแต่บางทีคือแบบเราไม่ได้ง่วงบางทีเราก็หาวนะ
อืม
ใช่ เป็นเหมือนกัน
ดิฉันมีคำตอบนะคะ
เฮ้
เอ้ย
อันนี้
ย
ไหนซิไหนซิ
รู้เอง แบบรู้มาจากแบบ จากอะไรไม่รู้อะ
อ่า
โอเค
แต่คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่า
มา
เรามีคาร์บอนไดออกไซด์ใน ร่างกายเยอะมันก็เลยต้องขับออก
อ๋อ ใช่ๆแบบเพื่อที่จะเอาออกซิเจนเข้าไปอย่างงี้ใช่ไหม
แค่นั้นแหละ <chuckles> ใช่ใช่
อ๋อเป็นเหมือนแบบฟังก์ชันพื้นฐานของการหาวอะไรอย่างงี้ป่ะ
อะไรประมาณนั้น
เอ้ยแต่เป็นเหมือนกันถ้ารู้สึกว่าแบบวันไหนกินน้ำน้อยอ่ะ จะหาวบ่อยมากเลยอ่ะก็เลยต้องแบบกินน้ำเข้าไปเขาเพื่อที่จะแบบไม่หาวแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่นี่คือนอนดึกทุกวันไงก็เลยแบบหาวทุกวันเลยก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอะไรแหละ
<chuckles> จริง
แบบไม่รู้ง่วงไม่รู้อะไรเต็มไปหมด
อันนี้น่าจะต้องนอนให้เยอะขึ้น <chuckles>
แต่นี่ก็เป็นประเภทที่เหมือนแบบว่าแค่เหมือนแค่ได้ยินคำว่าหาวอ่ะก็จะหาวแล้วอ่ะ แบบว่าไม่ใช่แบบเห็นคนอื่นหาวด้วยนะแบบอย่างที่แตมพูดมาเมื่อกี้เราก็หาวไป
หาว
3-4 รอบอ่ะเราก็เลยแบบว่าเป็นไรวะ <chuckles> อะไรเงี้ย
เอ้ยเราเคยเห็นเหมือนแบบว่ามี test ป่ะแบบเป็นเหมือนเป็นเกมใน TikTok อะที่ให้ดูรูปคนหาวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบ
อืม
รูปคนหาวมันจะประมาณแบบ3วินาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบจะมาทดสอบว่า
อ่า คุณหาวตาม
ถ้าเราดูรูปพวกเนี้ยเราจะหาวตามหรือเปล่า
อืม
แล้วมันมีคนหาวตามจริงๆ
อ
เหมือืนมันก็เป็นแบบสิ่งเร้าที่มากระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ม เออแต่ว่าก็เคยแบบมีบิวเพื่อนเหมือนกันนะ <chuckles> ให้หาวอะไรเงี้ยเวลาแบบสมมติขึ้นเครื่องบินมาแล้วก็ลงเครื่องแล้วแบบหูจะอื้ออะแล้วพอหาวแล้วมันจะช่วยให้แบบว่า
อ๋อใช่ๆ
อืม
เออให้แบบ
ใช่เป็นเหมือนกัน
อันนั้นให้ใช่ไหมก็เลยแบบเหมือนตอนนั้นน้องชายเหมือนหูอื้อมั้งก็เลยแบบพยายามบิวน้องชายแบบหาว <laughs> แล้วก็พยายามแบบอ้าปากกว้างๆอ่ะแต่ก็เลยรู้สึกว่าค้นพบว่าเวลาเรา อ้าปากกว้างๆมากๆอ่ะเราคิดว่าจะหาวอ่ะมันก็จะหาวเองเว้ย
จริงใช่
แบบสามารถบิวได้ใดๆ
การหาวสามารถบิวได้อันนี้พลอยหาวแหละ
<laughs>
<laughs>
ทดลองทดลอง
เปล่าพยายามบิ้วแต่ว่ายังไม่หาวไ
อ่า
คือเนี่ยแบบว่าตอนคิดว่าตอนจบอะจะถามว่าไม่รู้จะมีใครฟังไปหาวไปไหมแต่อันนี้ก็คือเห็นชัดแหละ
ง
เออ <chuckles>
<chuckles> แค่แบบว่าฟังเรื่องอันนี้ก็คือหาวตามแล้วจริงๆ
จริง แต่เรื่องไม่ได้ง่วงนะง่วงเรื่องแบบมันหาวไง
ไม่ใช่อะไรคือพอฟังแล้วเราก็อยากลองหาวไง
อ่า
ก็เลยแบบเราต้องทดสอบซะหน่อยว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เออ
เออ เออ เออแต่ก็มีคำถามต่อไปเนาะว่าแบบเอาแล้วหาวแล้วมันจะช่วยบิวให้ง่วงหรือว่าเป็นเพราะง่วงเลยหาว
อารมณ์เหมือน <chuckles> ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เออใช่เปล่าโอ้โฮอะไรกันเนี่ย
ใช่ปะ
Wonderfool
<laughs> เข้าคอนเซปต์รายการแบบสุด
ค่ะก็สามารถไปคิดต่อกันได้นะคะแล้วก็
ๆใช่หรือว่าใครมีคำตอบเนาะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ พวกเราก็จะได้แบบเรียนรู้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ยังไงวันนี้ก็สนุกเนาะแบบว่าเรื่องหมวดพฤติกรรมคนเนี่ยก็
ใช่
รู้ว่ามันไม่ได้มีแค่แบบพฤติกรรมคนที่เกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าทางเรื่องของพลอยกับแตมเนี่ยก็มีแบบพฤติกรรมสัตว์ที่เกี่ยวข้องเหมือนกัน
ใช่ๆ ด้วยความแบบเป็นสิ่งมีชีวิตอะเนาะ มันก็จะมีความแบบเกี่ยวข้องอะไรอย่างงี้กันอยู่
จริง
ก็สำหรับ part 9.3 ของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้
ก็เจอกันอีกทีก็ EP 10เนาะ
ใช่ก็จะเป็น 10.1 10.2 10.3
ใช
นี้รายการขอ่งเราก็มีการเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงแล้วอยากฝากให้ทุกคนฟังให้ครบทุก EP ทุก part ไปเลย
ใครที่มีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้พูดเรื่องไหนเป็นพิเศษเนี่ยหรือว่าจะให้พวกเราช่วยกันหาคำ discuss กันตอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ทุกคนสามารถติดตามรายการของพวกเรานะคะได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ในทุกช่องทางของ Salmon Podcast ค่ะ
สำหรับวันนี้ Wonderfool อัศจรรย์ความโง่
เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์
ขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ะ
ย
ย